สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่อุทยาน ลิงไหมพี่ ที่ที่นี่คือโกสุมนะคะ
โกสัมพี
โกสัมพีนะคะ อุทยานโกสัมพี ก็จะมีลิงเยอะมาก
จังหวัดมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคามนะคะ ค่ะ ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็มาดูได้เลยนะคะ ลิงเยอะมากๆค่ะ ที่นี่เหมือนเป็นอุทยานเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ช่างจะถ่ายให้ดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตากแดด แดดร้อนก็จะมองไม่ค่อยเห็นเขาเท่าไหร่ แต่ว่าเยอะมากๆค่ะ แล้วก็ดีตรงที่เราเอารถเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้เมียช่างอยู่ในรถนะคะ เห็นไหมคะหนึ่งตัว เยอะมากค่ะ ที่นี่ลิงเยอะมากๆ แต่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ อุ้ยนี่ไงคะ เห็นไหมคะมาหน้ารถเลยน้องเพชร ลิงอยู่หน้ารถเราลูก เห็นไหมคะทุกคน แต่ไม่รู้วันนี้เราจะมาดูกัน ตอนนี้อยู่หลังคาก็เริ่มครึมค่ำเลยนะคะ ก็คือลิงกระโดดอยู่บนหลังคาเต็มเลยค่ะนะคะ ก็ดีตรงที่ให้เอารถเข้ามา
ทำเสียง
นะคะ
ทำเสียง
เห็นไหมคะ เต็มเลยก็มอไซค์ก็ขับเข้ามาได้นะคะ ดีมากๆค่ะ ก็เหมือนอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวด้วยนะคะ เพราะว่า บางที่ก็จะเอารถเข้ามาไม่ได้เนาะนะคะ ที่นี่ดีค่ะ แล้วก็มีสถานที่ให้นั่งเล่นด้วยนะคะ มีจุดให้อาหาร ซึ่งเราเอาอาหารอะไรมาให้ก็ได้นะคะ แต่ที่นี่จะมีกฎอย่างหนึ่งก็คือห้ามนำสุราเข้ามานะคะ นอกนั้นก็คือได้หมดเลย อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวดีมากๆ เนี่ยค่ะ เมช่างก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะคะ นี่คือลำน้ำชีค่ะ กว้างใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน เวลาน้ำขึ้นอ่ะ จะขึ้นมาจนถึงที่เมียช่างยืนเลยนะคะ นะคะ นี่คืออุทยาน อุทยานโกสัมพี จะมีลิงเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ค่อยเห็นลิงเลยนะคะ เพราะว่าร้อนด้วยล่ะค่ะ แล้วก็เขาไปอยู่ข้างนอกหมดแล้ว ก็จะพาขี่รถเข้าไปดูนะคะ แต่ตอนนี้เมียช่างให้ดูลำน้ำชีเนาะ นี่ค่ะ ใหญ่มากๆ ซึ่งคนก็ลงไปเล่นได้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ที่จังหวัดโกสุมพิสัยนะคะ อำเภอโกสุมพิสัยค่ะ จังหวัดมหาสารคาม ขอโทษที นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ทุกคน ลิง เนี่ยค่ะ ไม่ช่างจะแผ่นให้ดูนะคะ เต็มเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ริมถนนก็มีเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมาอยู่ข้างนอกแล้วมาหาอะไรกิน ตอนกลางวัน แล้วก็รู้จักหลบรถด้วยนะ เพราะว่ารถเข้ามาเยอะ
เฮ้ย เฮ้ยตัวเล็กๆนะ
มีอีกตัวหนึ่งอย่าพึ่งพี่ อ่ะ ไปแล้ว
มันหลบของมันแล้ว
โน่นก็มีนะ เห็นไหมคะ นี่คือปากทางออกแล้วนะคะ นี่ลิงก็จะมาอยู่แถวนี้ค่ะเต็มเลย
อืมถ่ายได้ ถ่ายได้ ดูหมดแล้ว
นะคะเราก็จะออกแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมมาจนจบคลิป ฝากจังหวัดมหาสารคาม อำเภอโกสุมด้วยนะคะ อุทยานโกสัมพีเนาะ ค่ะ ถ้าใครอยู่แถวนี้หรือยังหาสถานที่ท่องเที่ยวไม่ได้ ซึ่งผ่านมาแถวนี้ก็แวะเข้ามาได้นะคะ อยู่ตรงตลาดเลยนะคะเนาะ ข้างๆ ก่อนที่จะถึงอุทยานก็จะมี ศาลของพระพุทธปิ่นเมืองนะคะ เนาะ วัดกลางโกสัมโกสัมพีเนาะ ก็แวะเข้ามาดูได้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ